สวัสดีครับ นี่วันนี้เอารถอะไรมาขับวะเนี่ย
โอ้โห ตัวท็อปเลยพี่คันนี้ Z370 ครับ
เป็นรถในฝันของใครหลายคนแล้วนะ
ใช่ครับ
อ้าวดิ้งชิบหายผิดทางไว้
เอาเข้าผิดเลน
เข้าผิดชีวิตเปลี่ยนไปดิ้ง ไปอยู่ทางไหนวะเนี่ย ข้างหน้านี่อยู่ได้ปะเนี่ย
ได้พี่เลี้ยวซ้าย
ได้ใช่ไหม
ครับ
โอ้โหขับซะเพลินเลย
อันนี้พาผมไปไหนพี่วันนี้
วันนี้เดี๋ยวพอดีว่าน้องบอล VCK นะครับจะขอมารีวิวรถคันนี้หน่อยนะครับผมก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ตรงราชพฤกษ์นะครับ ขี่ไปขี่มาแล้วไปมั่วเนี่ยเราจะไปอยุธยาเนี่ยหรือเปล่าเรา การไม่เปลี่ยน ดิ้งก็ไม่บอกเลยดิ้งบอกพี่มาไหนผมไปนั้นเนี่ย ไอ้ก็ขี่ดีนะดิ้งนะมันก็ไม่แข็งนะพี่บ้านนะ
ใช่ครับ ใช่
นุ่มๆดีนะครับ นี่ก็ของแต่งเยอะนะครับเครื่องเสียง แอร์มันหนาวจังวะดิ้งวะ
หนาวเลยพี่แอร์เย็นเจี๊ยบเลยเนี่ย
ใช่ไหม อ๋อตรงนี้เขากลับไม่ทันแล้วเนี่ย งั้นเราก็ต้องไปกลับโน่นเลย สารศาสตร์เหรอ
ใช่ครับ
ฮะ
นี่ขึ้นเกือกมา
เฮ้ยมีเกือกม้าด้วยวะดิ
มีด้วยพี่
อ๋อมีเกือกม้าด้วยใช่ไหม อ๋อข้างหน้าไหม ได้อยู่นะรถโอเคอยู่ ขับดีโอ้แอร์หนาวเบอร์อะไรไหม ได้ใช่ได้ใช่ได้ตอนนี้
แต่แอร์เย็นมาก เย็นสุดๆเลยอ่ะ
เป็นรถ daily use ได้นะเป็นรถสปอร์ตที่ daily use ได้นะครับคันนี้ อะไรที่หาอยู่ผมว่าก็คุ้มนะชั่วโมงนี้เก็บไว้ครับผม เดี๋ยวอีกหน่อยก็หาไม่มีแล้วครับคนก็มีแต่จะเก็บกัน ครับรถพวกนี้อะไรที่มีกำลังซื้อที่มีฝันที่มาถึงฝันได้ก็ เก็บได้ครับรถพวกนี้ แล้วคันนี้อย่างผมบอกไปว่าผมมันเป็นรถที่ผมใช้ออกงานบ่อยมากนะครับเพราะว่าผมขับแล้วว่าโอเคเลย นะครับ ของตรงของแต่งเพียบเลยนะวันนี้ เยอะเยอะมาก ข้างนอกก็แต่งมาเองเนาะ
ใช่ครับ
ข้างนอกก็แต่งข้างในก็มีเครื่องเสียงนะครับ ได้หมด ใช้งานได้จริงนะ ก็ดึงอยู่นะดึงมา หนุกเลยนะมันเป็นเกียร์ออโต้มันขับง่ายครับก็โทนง่ายนะ
แต่ไม่บอกผมก่อนเลยว่าจะเหยียบอ่ะ <laughs> เงิบเลยเมื่อกี้
เงือบอ่ะเงือบอ่ะ เฮ้ยเราไปอ๋อเราวนออกนี่ได้ซ้ายได้ใช่ไหมดิ้งใช่ไหม
เข้าซ้ายเลยพี่
แล้วเราก็ไปตัดออก
ใช่
ซ้ายใช่ไหมโอเค ครับ เลยโอเค คือฝั่งรถสุพรรณทอง
อ่ะ ไว้เจอกันที่งานนะพี่เนาะ
ครับ ไม่เป็นไรอัดยาวไปเลยก็ได้นี่ปล่อยไปปล่อยคลิปไป ออกปทุมเนาะเราออกปทุม
ใช่ครับ
ออกปทุมไม่ต้องยูเทิร์น ได้ ยาวไปก็ได้ไม่ขี้เลย คันนี้
โอ้โค้งเท่าไหร่เนี่ยพี่ไม่หลุดเลย
<laughs> ลอยหน่อย มันขับดีอยู่นะมันทรงตัวดีเนาะ
ใช่ครับ
หางล้อก็ใหญ่ด้วยครับเบรกเบิร์กก็เป็นเบรกของเอสเลสนะครับผม จานเจินครบเลยฮะ ขับขี่ปลอดภัยคาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้งนะครับ
ค่าแล้วพี่
ขัด
ผมก็ค่าแล้ว ค่าแล้วเหมือนกันนะ
นี่เดี๋ยวเขาเรียกอะไรนะเดี๋ยวหน้าหนาวเราไปขับเนาะเดี๋ยวเราไปออกทริปกันน่าจะหนุกนะครับน่าจะช่วงปลายปีนะครับเดี๋ยวน่าจะมีทริปนะครับผม กำลังเล็งอยู่ว่าจะไปเขาใหญ่หรือว่าเมืองกาญนะครับ
ใช่ฝากติดตามไปด้วยนะครับ
เดี๋ยวรอดูกันนะครับผม แต่ว่าเราชลบุรีพัทยานี่ไปบ่อยนะครับ ไปบ่อยได้ลงบ้างไม่ได้ลงบ้างนะครับก็ เจอกันก็ทักทายได้นะผมยินดีเลยครับยินดีนะครับผม วันนี้ก็มีลูกค้าจองรถใหม่นึง
ใช่พี่
รถก็ไม่เห็น
อ่า <laughs> ยังไม่ได้ดูรถเลยจองมาแล้วด้วยจองมาครึ่งหนึ่งด้วย <laughs> โอนมาครึ่งหนึ่งของราคารถเลยอ่ะ
โอนกันมาเป็นแสนงงไม่เป็นเลยก็ขอบคุณด้วยนะผมขอบคุณพี่ลูกค้าด้วยนะครับที่เชื่อมั่นนะครับในพวกเรา ไว้ใจได้จริงเนาะรถสวยๆเนาะ
ใช่ครับ
รถเราติดแก๊สก็ไม่เอาชนก็ไม่เอานะครับผมเราคัดรถให้ค่อนข้าง ดีเลยผมเราดู เราพยายามดูรถที่เนี้ยบที่สุดนะครับให้ลูกค้าก็สบายใจได้ครับ วันนี้น้องดิ้งก็เอาไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมันเกียร์ให้ลูกค้าใช่ไหมดิ้งนะ
ใช่ครับ
ครับก็เดี๋ยวรอลูกค้ามารับรถอีกทีนึงครับนี่ไม่เห็นรถกันเลยนะผมไม่เห็นกันเลยคุยกันแล้วก็บอกชอบอะไรครับชอบแล้วก็ โอนตังมาจอง พี่คนหนึ่งที่จะมาวันนี้ก็ผิดหวังเลยดิ้งขนาดนั้น <laughs> ขออภัยด้วยครับผมนะเดี๋ยวเขาเรียกอะไรนะก็มีเข้ามาเรื่อยๆนะนิ้งเนาะ
ใช่ครับ
รถสวยๆที่ร้านก็ยังมีอีกโอ้มีหลายสิบคันครับให้เลือกลองมาดูกัน ไม่ว่าจะเป็น รถบ้านเอามาแต่งเป็นรถบ้านเลยแล้วก็รถสปอร์ต ดิ้งเนี่ยเขาขับรถสปอร์ตมาหลายคันนะครับดิ้งเขามีรถในฝันเขา Ford Mustang นะ วันนี้จัดไปเบาๆดิ้งก็ได้ขยับขยับนะ สมัยผมนี่โคตรฝันเลยนะผมแต่ว่าไม่มีโอกาสครับ เคยเห็นแต่ใน หนังสือในทีวีสมัยก่อน วันนี้ก็ได้มาขับมาจับกันนะ ก็ feeling ดีนะดิ้งนะผมว่านะ
ใช่พี่
จริงนะได้อยู่กับสิ่งที่เรารักที่เราชอบนะครับรถ ความสุขดี
ดูเข้าโค้งแล้วความเร็วขนาดนี้
ครับนี่มั่นใจนะมั่นใจ ทางไกลได้สบาย
อ้าว
ติดตัว หนีรถติดเจอรถติดอะไรไง
ตอนแรกหนีเส้นบางบัวทองมา
ลอง
ตรงนี้ติดหนักกว่าอีก
นี่น่าจะไปติดตรงหน้าเซ็นทรัลนะเอ้ยหน้าอะไรนะ โรบินสัน
โรบินสัน
ผมว่าลงมันจะพ้นไม่พ้น ก็ หลังไป ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมช่อง YouTube นะครับกู๊ดคาร์รถซิ่งนะครับผม อยากจะดูด้าภาพนิ่งๆก็ไปดูได้ที่เพจกู๊ดคาร์รถซิ่งนะครับแล้วก็มี ช่อง TikTok ของน้องดิ้งด้วยดิ้งต้อง TikTok คุณชื่ออะไรอ่ะ
ดุงดิ้งเคครับ
น้องดิ้งเคนะครับแล้วก็หน้าเฟซของน้องดิ้งก็มีนะครับ อุดหนุนน้องผมหน่อย
<laughs> ขอบคุณครับ
จะได้มีตังค์ไปตามฝันที่ญี่ปุ่นดิ้งคุณชอบอะไรนะดิ้งคุณชอบอะไรนะ
มัสแตงพี่
เอ้ยไม่ใช่ตัวการ์ตูนอะไรคุณอ่ะที่คุณติดไว้เต็มห้อง
อ๋อวันพีซพี่วันพีซ
วันพีซนะ ดิ้งก็ชอบมากนะวันพีซ
เราจะไปญี่ปุ่นจะไปเดินตามรอย
นี่เขาเรียกหนีเสือป่าจระเข้ของจริงๆ
โอ้ จบเลย น่าจะแป๊บเดียวแหละพี่ น่าจะติดไม่นาน
เนี่ยตรงหน้านี่แหละว่าโรบินสันเนี่ยตรงนี้ก็วันนี้วันหยุดด้วยนี่ดิ้งวันหยุด
ใช่วันนี้วันอาทิตย์พี่
วันนี้มันหยุดคนมาเที่ยวห้าง แบตเหลือกี่เปอร์เซ็นต์เนาะเหลือไปได้เหลืออยู่ อ๋อมีรถเบียดเข้าข้างหน้าตรงโน้น โอ้โหเสียแบตเยอะเลย ติดความร้อนก็นิ่งอยู่นะครับสบายเลย
ไม่มีซัดมานี่ไม่มีปัญหาเลยแอร์ก็ยังเย็นเหมือนเดิมเลย
เย็นจะไปทางหนาวเลยกี่องศานี่ พอแตะคันเร่งหน่อยก็จะไปอย่างเดียวเลย
ไม่ใช่รถพี่ผมด้วย
เงือบเงือบเรื่อง
ใช่กล้องมันจะหล่นอยู่แล้วเมื่อกี้
บอกเงือบเลยเงือบเลยไม่บอกอะไรนี่ว่ะ
ปีที่แล้วเราก็มางานตรงนี้นะพี่เนาะ
ใช่งานของพี่แบงค์ Street Metal ครับปีที่แล้วที่นี่จัดที่โรบินสันนะครับ ดีมาขับอย่างนี้